วันนี้จะพามาดูช้างครับ ช้างที่เราเห็นในหนังไทยเก่าๆนะครับ อย่างเรื่องนี้นะครับ ท่านทราบไหมครับว่านี่กี่ปีมาแล้ว นี่เป็นช้างจากหนังเรื่องสมิงป่าสัก ที่ออกฉายเมื่อปี 2493 นะครับ ฉะนั้นช้างที่เห็นในฟิล์มหนังเรื่องนี้ก็คือ ช้างเมื่อ 72 ปีที่แล้วครับ แต่ว่าอายุจริงของช้างนั้นจะอายุเท่าไหร่นั้น ก็ไม่ทราบนะครับ ต้องคำนวณดูนะครับว่า ช้างที่เราเห็นในจอหนังแบบนี้นะครับ เชือกนี้นะครับ ขณะนี้อายุเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วก็บวก 72 ปีเข้าไปอีก วันนี้ผมจะนำช้างที่เคยเห็นในหนังไทยนะครับ ตั้งแต่ปี 2493 นะครับ เรื่อยมานะครับ ดูซิว่า จะมีช้างอยู่ขนาดไหนนะครับ ส่วนช้างที่เห็นอยู่นี้เป็นช้างในหนังเรื่องโตนงาช้าง ที่ออกฉายเมื่อปี 2494 นะครับ ช้างในฟิล์มหนังเรื่องนี้ก็ผ่านมาแล้ว 71 ปีนะครับ นี่เป็นขบวนควานช้างนะครับ ที่กำลังจะเอายางพาราออกไปขายนะครับ หนังเรื่องโตนงาช้างนี้พวกเราพากย์เสียงแล้วก็ ลงเอาให้ดูในช่อง YouTube ช่องนี้แล้วนะครับ ก็ ลองคลิกดูนะครับ ชื่อหนังเรื่องโตนงาช้างนะครับ แล้วก็ท่านจะเห็นรายละเอียดครับ และจากนั้นก็มาดูช้างอีกนะครับ นี่คือช้างในปี 2499 นะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ เป็นเวลา 66 ปีนะครับ นี่จากหนังเรื่องทาสโลกี ซึ่งก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราพากย์เสียงแล้วก็ลงไว้ในช่อง YouTube ช่องนี้แล้วนะครับ ท่านก็สามารถคลิกดูได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราตัดเอาเฉพาะฉากที่เห็นช้างมาให้ดูก่อนนะครับ ว่านี่คือ ช้างที่เคยอยู่ในหนังไทยนะครับ แล้วก็เวลาผ่านมาถึง 66 ปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดูทิวทัศน์เมื่อ 66 ปีที่แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นฉากจบของเรื่องครับที่พระเอกนางเอกจะต้องขึ้นช้างเพื่อที่จะกลับหมู่บ้านนะครับ พระเอกก็คือคุณโชติสโมสรนะครับนางเอกก็คือคุณพัชรินทร์ตาบุรีนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องไพรพเนจรนะครับ ซึ่งออกฉายในปี 2500 นะครับ ช้างที่เห็นในฟิล์มหนังเรื่องนี้ก็คือช้างที่มีเวลาผ่านมาถึง 65 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นหนังซึ่งถ่ายช้างแล้วก็ คนที่ใส่หมวกนะครับ ก็คือพระเอกของเรื่องนะครับ คุณสมควรกระจ่างศาสตร์นะครับ ในยุคที่คุณสมควรนั้นยังเป็นพระเอกหนังอยู่นะครับ ก็ ค่อยๆขยับนะครับ ช้างก็ กำลังจะวางท่อนซุงนะครับ นี่เป็นการถ่ายในสถานที่ถ่ายทำของปางไม้จริงๆนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ พระเอกก็เข้าไปร่วมฉากนะครับ ที่เป็นควานช้างนั้นก็คือ ควานช้างจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นนักแสดงนะครับ มีแค่พระเอกก็คือคุณสมควรกระจ่างศาสตร์คนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นพระเอกนะครับ แล้วก็ เข้าไปถ่ายทำนะครับ ก็เป็นหนังซึ่งได้เห็นบรรยากาศของ ปางช้างหรือว่าปางไม้นะครับ เห็นไหมครับดูท่อนสูงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สมัยนั้นนะครับ นะครับ ซุงที่รอช้างมาลากนะครับเพื่อที่จะขนถ่าย ไปยังที่อื่นๆนะครับ แล้วก็มาดูช้างอีกนะครับนี่คือช้างตัวเล็กนะครับแล้วก็ช้างตัวใหญ่ เขาเรียกเป็นเชือกหรือเปล่านะครับแล้วก็อยู่ในเขาดินนะครับนี่คือช้างจากหนังไทย ในปี 2508 นะครับที่เขาดินวนานะครับ จากหนังเรื่องลูกหญิงนะครับลูกหญิงก็คือเด็กคนที่ อยู่ขวามือนะครับเด็กหญิงวัชรพรพึ่งสังนะครับส่วนคนนี้คุณสมพงษ์พงษ์วิทย์นะครับก็กำลังคุยกันอยู่ เกี่ยวกับเรื่องช้างนี่แหละครับแต่ว่าเราดูแค่ช้างก็พอนะครับ แล้วก็มาถึงขบวนช้างนะครับของหนังเรื่อง ศึกบางระจันนะครับที่ออกฉายในปี 2509 นะครับ มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 56 ปีนะครับที่ ช้างนี้ได้ปรากฏในหนังเรื่องศึกบางระจันนะครับ ก็จะมีขบวนช้างซึ่ง กำลังจะลากปืนใหญ่นะครับเพื่อที่จะ มารบกับฝ่ายไทยนะครับก็ มีช้างหลายเชือกนะครับเห็นไหมครับอยู่ข้างหลังอีกลิบๆนะครับ หนังเขาก็จะตัดนะครับให้เห็นสลับกับชาวบ้านบางระจันนะครับแต่ว่าผมตัดให้เห็นแค่ ช้างนะครับดู เท้าช้างนะครับ ก็คือช้างจริงๆนะครับไม่ใช่โรคเท้าช้างนะครับ นี่คือช้างในปี 2509 นะครับ แล้วมาดูช้างนะครับในปี 2011 นะครับจากหนังเรื่องพระลอนะครับ ยุคนี้เป็นหนัง 35 มม.มีเสียงในฟิล์มแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้กับช้างที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นเวลาผ่านมา 54 ปีแล้วนะครับเห็นไหมครับ ขาดคอช้างครับแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นขบวนช้างซึ่ง ใช้ทุนในการถ่ายทำสูงนะครับหนังเรื่องพระลอ พระเอกของเรื่องก็จะเป็นมิตรชัยบัญชานะครับรับบทเป็นพระลอนะครับ ส่วนนางเอกก็คือคุณเพชรราชาวราชนะครับ แต่ว่าวันนี้จะเห็นแค่ช้างนะครับแล้วก็ พระเอกนะครับซึ่งนั่งช้างออกมาจากเมืองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไป เป็นช้างศึกนะครับคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับนั่งอยู่ที่คอช้างนะครับ เห็นไหมครับดู ช้างเยอะเลยนะครับ หลายเชือกนะครับที่ เรียกว่าอะไรนำมาเพื่อที่จะให้สมความยิ่งใหญ่กับหนังเรื่องพระลอนะครับ แล้วก็ สั่งช้างบุกเข้าไปในค่ายนะครับ พระเอกมิตรชัยบัญชาครับอยู่ที่คอช้างนะครับ ก็แสดงเป็นพระหล่อนะครับ เชื่อว่าหลายท่านคงจะดูนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ ออกเป็นแผ่น VCD นะครับดูช้างนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขบวนช้างนะครับก็คือ คนผู้หญิงที่อยู่ในขบวนช้างก็คือคุณกิ่งดาวดารณีนะครับ หน้าสุดจะเป็น ป้าหอมมลีเวชประเสริฐนะครับแล้วก็ หนังก็จะเจาะไปที่พระหล่อนะครับกับ พระหล่อก็คือมิตรชัยบัญชาแล้วก็ กิ่งดาวดารณีนะครับ ก็อีกสักครู่ก็จะเห็นนะครับ นี่คือ ช้างอีกนะครับซึ่ง เรียกว่า ใช้ขบวนช้างที่ยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับหนังเรื่องพระลอ เป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณทงไหสุวรรณทัศน์ แล้วก็มาถึงช้างในปี 2514 นะครับจากหนังของคุณวิจิตรคุณาวุฒินะครับนี่คุณเพชรราชาวราชครับ จากหนังเรื่องแม่ศรีไพรนะครับเป็นฉากต้นๆเรื่องนะครับที่พระเอกก็คือคุณนาถภูวนัยนะครับที่อยู่ขวาสุดนั่นแหละครับเป็นคนไปฉุดเอาคุณ เพชรราชาวราชนะครับนั่งช้างมานะครับเพื่อที่จะ เป็นการแก้แค้นนะครับแล้วก็ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ร้องเพลงนะครับคุณ สมัยอ่อนวงก็จะร้องเพลงนะครับนั่งช้างร้องเพลงชนีโหยนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าดูนะครับมีแผ่น VCD แล้วครับเชื่อว่าท่าน คงจะดูแล้วนะครับ ช้างที่เห็นในหนังเรื่องนี้ก็คือช้าง ที่มีอายุผ่านมา51ปีแล้วนะครับ ก็ในหนังเรื่องแม่ศรีไพรจะมีช้างอยู่ไม่กี่ฉากหรอกครับ ผมก็พยายามตัดออกมาให้ดูนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นช้างเชือกเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกเชือกหนึ่งเดี๋ยวคอยดูนะครับก็เป็นช้างที่อยู่ตอนเกือบท้ายๆเรื่องนะครับ นี่แหละครับ ช้างในหนังเรื่องแม่ศรีไพรนะครับซึ่ง เป็นช้างเมื่อ51ปีที่แล้วนะครับ แล้วมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับสั้นๆนะครับแต่ว่ามีหลายเชือกนะครับ นี่เป็นช้างเมื่อปี2016นะครับ49ปีผ่านมาแล้วนะครับ จากหนังของท่านมุ้ยนะครับในเรื่องเขาชื่อการนะครับ หมอการนั่งรถ เรียกว่ารถบขส.คันนี้นะครับรถบัสคันนี้แหละครับ แล้วก็ผ่าน ช้างนะครับก็จะมีช้างอยู่ แค่นี้แหละครับ แล้วท่านล่ะครับ ตั้งแต่ดูหนังไทยเก่าๆมานะครับเคยเห็นช้าง ในหนังเรื่องไหนมั่งนะครับก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับ และช้างที่ท่านจะดูเป็น ช้างปิดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นช้างซึ่งถ่ายทำไว้เมื่อปี 2524 นะครับ เป็นช้างที่เขาแสดงเป็นอาชีพนะครับแล้วก็หนังเรื่อง ลูกสาวแม่ค้านะครับก็เข้าไปถ่ายทำการแสดงของช้างนะครับ อยู่ในฉากช้างนี่ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ยังมีช้างผสมไปในเรื่องจนจบเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่มีช้าง ทำกิจกรรมนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เป็นช้างเตะฟุตบอลนะครับก็ มีกองเชียร์คอยดูนะครับเห็นไหมครับมาแล้วช้างเตะฟุตบอลนะครับ ก็จะเป็นช้างซึ่งเขาฝึกนะครับ ก็อายุของช้างในหนังเรื่องนี้ก็คือ ผ่านมาแล้ว 41 ปีนะครับท่านก็ต้องไปบวกอายุกับช้างจริงๆนะครับว่าถ้าช้างตัวขนาดนี้เขาจะอายุสักกี่ปีนะครับแล้วก็ถึงจะรู้นะครับว่าช้างเหล่านี้อายุเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการเรียกว่าช้างเตะฟุตบอลนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆช้างที่ผมเคยโพสต์ไว้ก็คือ งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับนั่นเป็นช้างซึ่ง อยู่ในฟิล์มข่าวนะครับก็เลยไม่ได้เอามารวมนะครับแต่ช้างที่ท่านเห็นอยู่นี้คือช้างที่อยู่ใน ฟิล์มถ่ายหนังนะครับหรือว่านำช้างไปเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงหนังนะครับ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ อยู่เกือบท้ายๆเรื่องแล้วนะครับที่ เห็นไหมครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ช้างชักเขย่อ กับเรือกลไฟนะครับ ก็เห็นคุณนวรัตน์คุณชูศรีนะครับคุณสิรินทิพย์นะครับ เห็นไหมครับช้างก็ดึงกับเรือนะครับเรือก็สตาร์ทเครื่องนะครับ เราค่อยดูนะครับว่าระหว่างช้างกับเรือนะครับซึ่ง ใช้น้ำมันนะครับคุณสุวินสว่างรัตน์นะครับ กับ ใครดูไม่ทันแล้วครับ แล้วก็เห็นไหมครับ แล้วในที่สุด ช้างก็ ดึงเรือนะครับเห็นไหมครับ ดึงเรือ ก็คือเรือเขาจะเรียกว่ากี่แรงม้านะครับ ช้างนี่แรงเดียวนะครับ แล้วในที่สุดนะครับเครื่องยนต์ก็สู้แรงช้างไม่ไหวนะครับ ก็คนก็เลยกระโดดนะครับช้างก็จะเป็น ฝ่ายชนะนะครับสามารถที่จะ ลากเรือนะครับซึ่งใช้ แรงเครื่องยนต์นะครับขึ้นมาจากน้ำได้เป็นผลสำเร็จนะครับ แล้วก็ตอนท้ายๆมีอีกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังดึงขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า ช้างที่เห็นนี้คุณรู้ไหมครับว่ากี่ปีผ่านมาแล้วนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2493 เรื่อยมานะครับจนมาถึง เรื่องสุดท้ายนี้ก็คือเรื่อง ปี 224 นะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับ ช้างในหนังไทยยังมีอีกเยอะนะครับนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่ผม ลองนำมาเสนอดูนะครับ